กว่า 7 ทศวรรษของการดำเนินงานภายใต้กลุ่มบริษัทในเครือเจริญศิลป์ได้สร้างเครือข่ายธุรกิจที่แตกแขนงไปในอุตสาหกรรมต่างๆ มากมาย เช่น บริษัท CPL Group จำกัดดำเนินธุรกิจเป็นผู้ผลิตหนังวัวฟอกสำเร็จรูปชั้นนำของโลก ได้รับความไว้วางใจจากแบรนด์ดังระดับโลก เช่น Adidas, Lacoste และ Timberland บริษัทเจริญศิลป์แอสเซทจำกัดดำเนินการพัฒนาธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ ที่ปัจจุบันมีที่อยู่อาศัยเกิดขึ้นแล้วกว่า 20,000 ยูนิต ในเขตอุตสาหกรรมหลักของประเทศ บริษัทมิมิอินดัสเทรียลจำกัด เป็นผู้ผลิตและส่งออกสินค้าขบเคี้ยวของสุนัขมานานกว่า 23 ปี มีฐานลูกค้ามากมายทั้งในยุโรป อเมริกา และเอเชีย บริษัทไทยเทคนิคอลนันวูเว่นจำกัด ผู้ผลิตและจำหน่ายผ้าใยสังเคราะห์รายใหญ่ของประเทศสำหรับเฟอร์นิเจอร์ที่นอนรถยนต์ ได้รับความไว้วางใจจากแบรนด์ดังระดับโลก เช่น Honda Echo Slumberland บริษัทไทยไวลิ่งซิสเต็มจำกัด เป็นผู้เชี่ยวชาญในการผลิตกล่องกระชุหิน แกเบียน เพื่อป้องกันการพังทลายของหน้าดินและแนวตลิ่ง บริษัทแมนวูดและดินิตี้อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด ผู้จำหน่ายรองเท้าคัชชูแฟชั่นยี่ห้อแมนวูดและลุยจิบาจินีมานานกว่า 40 ปี บริษัท Apply DB Industrial จำกัด ผู้ผลิตซิลิโคน กาวอเนกประสงค์ น้ำมันหล่อลื่นอเนกประสงค์ และสายยางคุณภาพสูงสำหรับงานอุตสาหกรรมต่างๆ บริษัทรองเท้าเซฟตี้จำกัด ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2526 มีโรงงานตั้งอยู่ที่กลุ่มอุตสาหกรรมเจริญศิลป์อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรี ดำเนินกิจการด้านการผลิต จำหน่ายรองเท้านิรภัย และหมวกนิรภัย โดยมีกำลังการผลิตรองเท้านิรภัย 900,000 คู่ต่อปี และหมวกนิรภัย 500,000 ใบต่อปี และยังจะเพิ่มกำลังการผลิตขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ทันต่อความต้องการของลูกค้าที่มีมากขึ้น ผลิตภัณฑ์ทุกชนิดของ Pangolin ล้วนได้รับการเอาใจใส่ดูแลในทุกรายละเอียด เริ่มตั้งแต่การวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ การคัดเลือกวัตถุดิบที่เหมาะสม กระบวนการผลิตที่ทันสมัย กระบวนการทดสอบคุณภาพสินค้าที่มีประสิทธิภาพ รวมไปถึงการให้คำปรึกษา และบริการถึงโรงงานลูกค้า ซึ่งทั้งหมดนี้จะถูกควบคุมดูแลโดยเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญ และมีประสบการณ์ เพื่อความปลอดภัยสูงสุดของผู้สวมใส่เป็นสำคัญ ส่งผลให้ Pangolin ได้รับใบรับรองมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมมอก.
523-2528 เป็นรายแรกของประเทศไทย รวมไปถึงรางวัลระดับนานาชาติ อาทิเช่น ประกาศนียบัตรรับรองคุณภาพ ISO 9001 จากสถาบัน Bureau Veritas Certification ที่มีชื่อเสียงระดับโลก ประกาศนียบัตรได้มาตรฐานคุณภาพของสหภาพยุโรปหรือ CE และการได้เป็นสมาชิก Gold Member ของศูนย์ซัตราซึ่งเป็นศูนย์เทคโนโลยีการวิจัยและพัฒนาสำหรับอุตสาหกรรมการผลิตสินค้าเพื่ออุปโภคบริโภคชั้นนำของโลก ทั้งหมดนี้คือการยอมรับในคุณภาพของผลิตภัณฑ์ Pangolin เพื่อตอบสนองความต้องการของตลาดที่ให้ความสำคัญในเรื่องความปลอดภัยส่วนบุคคลมากขึ้น บริษัท Pangolin Safety Product จำกัด จึงได้ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2554 เพื่อก้าวสู่การเป็นผู้ผลิตและจำหน่ายอุปกรณ์ safety อุปกรณ์นิรภัยส่วนบุคคล ครบวงจรตามมาตรฐานสากลอย่างเต็มภาคภูมิ ผลิตภัณฑ์ภายใต้เครื่องหมายการค้า Pangolin แบ่งตามลักษณะการใช้งานได้ 10 ประเภทดังนี้ ผลิตภัณฑ์ป้องกันเท้า ผลิตภัณฑ์ป้องกันศีรษะ ผลิตภัณฑ์ป้องกันดวงตาและใบหน้า ผลิตภัณฑ์ป้องกันระบบหายใจ ผลิตภัณฑ์ป้องกันการได้ยิน ผลิตภัณฑ์ป้องกันมือและแขน ผลิตภัณฑ์ป้องกันร่างกาย ผลิตภัณฑ์ป้องกันการตกจากที่สูง สัญลักษณ์ความปลอดภัยและป้ายการจราจร ผลิตภัณฑ์นิรภัยประจำสำนักงาน ปัจจุบัน สินค้าของ Pangolin ถูกส่งไปจำหน่ายหลายภูมิภาคทั่วโลก รวมทั้งมีตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการ ในประเทศกัมพูชาและประเทศพม่าอีกด้วย สำหรับประเทศไทยนั้น บริษัท Pangolin Safety Product จำกัด มีสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ที่ซอยสุขุมวิท 22 และศูนย์จัดจำหน่าย 14 สาขา เพื่อรองรับการเจริญเติบโตของภาคธุรกิจในเขตอุตสาหกรรมต่างๆ ไม่เพียงแต่มีโชว์รูมกระจายอยู่ตามพื้นที่ต่างๆ Pangolin ยังมีรถ mobile car ทั้งขนาดใหญ่และขนาดเล็กสำหรับออกงานต่างๆ ซึ่งเสมือนโชว์รูมเคลื่อนที่เพื่อให้ลูกค้าได้เลือกชมสินค้า Pangolin ได้ร่วมออกงานแสดงสินค้าต่างๆ ในต่างประเทศ เช่น งานโปรเจกต์กาตาร์ที่ประเทศกาตาร์ งานเมทเรกที่ประเทศเวียดนาม และงาน A+A ที่ประเทศเยอรมัน อีกทั้ง Pangolin ยังมีทีมผู้เชี่ยวชาญที่ให้บริการทดสอบพื้นที่การใช้งานของลูกค้า เพื่อแนะนำพื้นรองเท้านิรภัย และอุปกรณ์นิรภัยให้ถูกต้องเหมาะสม กับประเภทอุตสาหกรรมของลูกค้าในแต่ละรายโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ตลอดระยะเวลากว่า 3 ทศวรรษที่ผ่านมา บริษัทภายใต้เครื่องหมายการค้า Pangolin ไม่เคยหยุดนิ่งที่จะสร้างสรรค์นวัตกรรม และสร้างเสริมวัฒนธรรมความปลอดภัย ที่ดียิ่งขึ้นให้กับสังคมไทย วันนี้ Pangolin พร้อมแล้วที่จะก้าวสู่ความเป็นผู้ผลิต และจัดจำหน่ายอุปกรณ์ safety อุปกรณ์นิรภัยส่วนบุคคล ครบวงจรตามมาตรฐานสากล ภายใต้ชื่อ บริษัท Pangolin เซฟตี้โปรดักต์จำกัด